กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำกับสาวดวงและสาวหลาใหญ่เนาะเอื้อแสงก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลคือเก่าเนาะมาเบิ่งติดตามอาการของน้องทิ้งโทยเนาะมาให้กำลังใจเพิ่นเนาะโดยไปหาไปชมกันเลยเด้อนี่เนาะบรรยากาศอยู่ อ่าโรงหมอใหญ่ในสะหวันนะเขตเนาะคือว่าใหญ่ที่สุดเนาะอยู่นี่นี่เนาะบรรยากาศยามแลงอากาศร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ประเทศลาวเนาะอากาศร้อนอบอ้าวหลายเนาะบ่ว่าทั้งคนหรือว่าสัตว์ก็บ่สำบายเนาะบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่เนาะโดยรักษาสุขภาพกันเด้อ
มันบูดละ
ต้มจืดบ่
แค่แล้วเดี๋ยวพูดไปพูดแล้วก็ไม่ได้ความ
ตั้งแต่สวยพุ่นติ
เออ
ตั้งแต่สวยเพิ่นก็ย้านมันบูดเนาะ
พัก
มันร้อนเนาะ อากาศมันก็ร้อน
สะดวงบ่จะม่ำกับสาวละใหญ่ก็ฮักพากันมา
เขาแกงจืดนะเขามามักเขาแกงจืดมันกล่าวอยู่
อ้าวก็แกงจืดยังว่าฟังแต่ชื่อ
แกงจืดภาษาแต่ข้างนอกว่าจักแกงจืด
ฟังแต่ชื่อใส่แต่เกลือแป้งนัว
เลยอันน้องทงไปใส่สารน้องทงนะ
เมือเรือน
เมื่อเฮือนบ่
เพิ่นเมือพักผ่อนข้อยนี่แหละบอกให้เพิ่นเมือเพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อยเออ
เพิ่นมามื้อๆเลยเนาะ
มันร้อนเมื่อยแล้วบัดนี้ล่ะย้านเพิ่นเป็นวินแล้วก็เมือให้เมือ
โดยโดย
ให้เมือล่ะจักหน่อยเพิ่นสิลงมาว่ะเพิ่นสิเอา
อ้าว อืมตอนแรกน้องแหล่บ่ได้มาบ่
บ่ เพิ่นว่า
บ่ได้มาบ่
บ่
บ่ได้มาสินอนเฝ้าเรือน
มันไม่อยู่นำนอก
อันสาวละใหญ่ก็เอาไข่กับปั้นข้าวบ่แล้วก็เกลือ
ฝ้ายผูกแขน
ไข่ผูกแขนเนาะอันไปสอนขวัญเพิ่น
อ่า ซ่อนขวัญ
ไปกับแม่เฒ่า
สาวละใหญ่เพิ่นก็ไปซ่อนขวัญให้น้องกระทิงเนาะตอนนี้ก็
อัน แม่น ไข่ผูกแขนอยู่ในแล้วจะเข้าไปผูกเด้อเอามาแล้วตัวสอนขวัญเพิ่นน่ะ วันดีก็บ่เมื่อนำอ้ายเลยเนาะ
โอ้ย
บ่เมื่ออยู่นำอันน่ะบ่
อยู่ในเอาแหละ
นำหลานน้อย
อยู่ก้องปีกหั้นแหละอันนี้นะออกแต่ปีกบ่ได้
ลูกพ่อเด้เนี่ย
อืม
<laughs> เอาวันดี
ประมาณแรกแล้วก็
แล้วเขาเบิ่งกันบ่คุ้มแล้วเอามาแล้ว
เอ่อเช้าทองก็ใส่บาตรหยาดน้ำนำเพิ่นทิ้งโทยเช้าแล้วก็
มันน้อยกว่าหมู่เลย
หมดบ่น่ะกินข้าวนะวันดี
โอ้กินคำ
อืม
เออเพิ่
ใหญ่
กินแห้งใช่เนาะ
นกินข้าวแซ่บได้น่ะ
กินหลายๆ
กินข้าวกับน้ำก้อนบ่
อืม
<laughs> อากาศก็ร้อนร้อนเนาะ
น่าสิมีพัดลมจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ลมหน่อยเดียว
เออปิดไว้นี่เนาะ
แม่นปิดไว้มันลม
ลมใหญ่นะ
อยู่ในบ่มีลมเลย เพิ่นว่าอาการไข้แน่แล้วเพิ่นย้ายออกบ่มื้อเช้านี้ย้ายออกไปตึกภายนอก
เจ้ามาแต่คืนแต่ผู้ใหญ่
โอ้โดยโดย
ใครเป็นหยัง
อาการดีขึ้นแล้วเพื่อ
นอกบ่
อาการดีขึ้นแล้ว
อืม
โอ้
รถตำ ไปตำเขาบ่เรื่องเขามาตำ
โดยโดย
โอ้ ผู้กรณีก็มาเยี่ยมอยู่
นอนนำเฮาเลย
โอ้มาเนาะมาเนี่ยสบายดีน้องธงฮักก็มาเอามามาเผานำกันบ่
โดยหมู่เพิ่นมาเป็นหมู่อะนะ
อ๋อ กินข้าวแล้วบ่พาน้องกินข้าวแล้วบ่
ก็ยังบ่ได้กินเลยรีบมาโพด้
เจ้ากิน ยังบ่โอ โดยโดย
สบายดีน้องทงน้อง
โดยสบายดี
อืมโดย
ข้างนอก
เจ้ายังบ่ทันกินข้าวดีใจนำเด้อได้รถใหม่ค่อยขี่เด้อ ขี่คนละคันบ่
มาคันเดียวอ้าย
อ๋อมาคันเดียวเด้อมาคันเดียวเออเออ
นี่เป็นวินเป็นเวียนอยู่
โอ
ขี่รถไฟมานี่
โอเค
ขี่รถน้องบุญทวี
น้องบุญทวี
รถจะจอด
ไผขับเจ้าบ่ครับ
รถเอาฝากไว้เฮือนเอ้ยล่ะ
อื
เจ้ามาจะก็บอกอันแม่ย่าเจ้าอยู่บ่ล่ะ
ม
เอาไปบอกแล้ว
บอกครอบเพิ่นเด้อครอบเพิ่น
ฮะ แม่ย่า
ไม่ยากบ่
อืมแม่ย่า
ย่าลูก
แม่ย่านะอืม
ว่าเลยนะ
โอ้โดยโดยโดย
ได้ว่าบ่ม่วนใจอีหลีบ่
แล่นไปบอกให้แม่เฒ่าแล้วก็ให้บุญทวีมาเป็นหมู่เพราะว่า
อืมอืม
เป็นวินเป็นเวียนอยู่สิมาคนเดียวก็ย้าน
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสิเอาหยังสู่น้องกิน
แม่น
ซื้อหยังสู่น้องกินน่ะ
ยังรู้สึกวิงเวียนอยู่
เออ เออซื้ออั่นข้าวซื้อน้ำสู่น้องกินน่ะเด้อ เอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่ก็
อ้ายก็ยังบ่ได้กินคือกัน
บ่มื้อนี้หันข่อยสิให้เพิ่นมานอนอยู่เฮือนหันมันจังบ่ไกล
อยากคือกัน อ๋ออ๋อๆแม่อืม
คันเมือพุ่นมันสิไกลโพดหลักสิบสอง
ถ้าถามออกความที่ข่อย
เออนั่นแหละอ๋อแต่ว่าเมื่อนอนอยู่เฮือนข่อยหัน
นี่
โอ้โดยที่เราเมื่อฮอดเมื่อ
เอ้าอ่าอันนี้บ่บ่ได้นอนอยู่พี่บ่
บ่มันไกล
หรือว่านอนเรือนอ้ายแสง
นอนอยู่มันหลายคนนะมัน
มันหลายคนอยู่นี่นะ
อืม
นอนบ่หลับ
ไอ้แสงว่าสิให้น้องๆมานอนอยู่เรือน
ย้านว่าอยากผลัดเปลี่ยนกัน อันกับพ่อกับบางเทื่อให้พ่อนอนนำเลาก็เบิ่งหลายมื้อเลาบ่ได้นอน
หลายมื้อนะก็สองมื้อ
เออสองมื้อแล้วหลายมื้อ
น้องหันบ่อยู่นำไผอยู่แต่
อ๋
น้อง
นำพ่อกับแม่
อ
ทิ้งโทยบ่อยู่นำแม่
เอิ้นหาแต่พ่อแม่ก็ยังบ่อยู่
แต่นำพ่อ
อืม
ก็ติดพ่อ แม่นยังติดพ่อมอบเงิน
ขายยาเนาะ
โดย
ให้น้องทงกับมันอาแสงเนาะ
เงินไผผากมาให้น้อง
เนาะโดย
เงินแม่
ทงนะ
แม่วิ เพิ่นช่วยค่ายุดค่ายาน้องเนาะเพิ่นก็สงสารน้องทิ้งโทย
ฝั่งไทยเพิ่นซอยน้อง แต่สิมอบให้เพิ่น
ถึงก็บ่หลายก็แม่เพิ่นช่วยเนาะโดย
สี่ล้านกีบเนาะ
โดย อ่ะก็ให้อันทางน้องธงเนาะขอบบุญขอบคุณทางแม่วิเพิ่นเนาะโดย
ขอบคุญขอบคุณเด้อทางแม่วีเนาะที่
ว่าดังๆหน่อยเด้ อ
มันมีแฮง
ก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทางแม่วี เพิ่นที่อ่าช่วยมาในมื้อนี้ก็ขอให้แม่วีเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยให้เจริญในหน้าที่การงานเด้อแม่เพิ่นให้ลูกมาส่ำใดก็ให้กลับไปหาแม่เพิ่น ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
โดยสาธุ
โดย
บ่จะม่ำก็ยินดีเนาะ
เนาะก็ทางสแสงก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ่าแม่วีเพิ่นเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางน้องกระทิงเนาะ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่นเนาะ นอนตื่นได้เงินแสน ก็ขอให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน บุญกุศลที่แม่ได้เฮ็ดได้สร้างได้กระทำลงไปในมื้อนี้ ก็ขอให้กุศลผลบุญนั้นเนาะ ส่งกลับคืนหาแม่ร้อยเท่าพันทวีเด้อ
สา
โดยสาธุบ่าวจ้ำม้ำก็ดีใจนำน้องเนาะ
นี่ก็เฮาก็ เฮาก็ให้เอื้อย
อืม ให้เอื้อยเพิ่นเก็บให้เอื้อยแสงไว้ให้
เอื้อยอันนี้นะเก็บเมียนเนาะเพราะว่า
คือมันแม่นเพราะว่า
จ่ายค่ายุกค่ายาเนาะสิ่งที่มันจำเป็น
ค่ายาก็แม่นเอื้อยเพิ่น
แม่นให้มอบให้เอื้อยแสงเพิ่น
จ่ายให้เนาะ แม่น
กำกับว่าจ่ายนั่นจ่ายนี่เพราะว่าเรายังบ่ทันรู้
เพราะว่า เราก็บ่อยากเอาไว้กับเพิ่นหลายนะเงินหั้น
แม่นแม่น
แต่ว่าสาวแสงก็สิเอาไว้กับเพิ่น
อันใดมันจำแม่น
อยู่จำนวนหนึ่ง
อัน
โดย
เอาไว้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกิน
แล้วก็ แม่น บ่หลายเติบอยู่ใด
อืม
เพราะคันมันคันมันหลายก็สิอยากอยากให้เอื้อยน่ะเก็บเมียนเนาะ
สามล้านปลาย แต่ว่า แม่นเพราะว่า
เพราะว่ายัง
คันมันจำเป็นแบบมันฉุกเฉินมาแรงก็เอื้อยก็สิได้จ่าย
แต่ละมื้อ ข้อยก็สิเขียนให้
อืม
คือเก่า
แต่ละมื้อข้อยก็สิมาเขียนให้เลาลง
เพราะว่ายังบ่รู้ว่ารายการผ่าตัดราคาเท่าใดเนาะบัดสรุปออกมาน่ะ
แม่นแล้วก็ เดี๋ยวนี้อาการน้องหั้นทรุดลงอีก
อืมโดยโดย
ยังบ่รู้ว่าสิออกมาเป็นแบบใด
โดยโดย
ยัง อ่า แบบปัวตามอาการว่าซั้นซะ บ่าวมา
อืมยังห้าสิบห้าสิบอยู่
อาการยังน่าเป็นห่วงเนาะ
ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่าน้องเพิ่นก็
แม่นแม่นแม่น มื้อมื้อสวยนี่ก็ถือว่าอาการดีขึ้นเนาะแต่ว่ามาฮอบแลงนี่คือกลับมาอยู่จุดเดิม
โดย
อ๋อเพราะว่า
หนักหนักกว่าเดิมอีกเป็นไข้พร้อม
อืมไข้ไข้จับเวลาเราผ่าตัด
แม่น ไข้ไข้ขึ้นแล้วก็ออกซิเจนในเลือดลด
โดย
อืมโดยโดยโดย
อันคือได้ยินว่าตอนนี้เพิ่นอยากกินข้าวบ่ทางหมอบ่ให้กินบ่
แม่นเพิ่นเพิ่นหิวข้าว
อืม
เพิ่นอยากกินข้าว อยากกินน้ำ อยากกินน้ำหวาน
โด
อยากกินน้ำก้อน สิ่งที่เพิ่นเคยกินเพิ่นอยาก
อืม โอ
แต่ว่าคือยังกินหยังบ่ได้
้ โดย
เพราะว่าหมอบ่ให้กินหยังเลยหั้นนะ
โดยโดย
โดย
มีแต่คอยจิบน้ำไปเรื่อยๆเนาะนม
เพิ่นได้แต่นมบ่เอื้อย
นมเพิ่นก็บ่อยากให้กินหลายเพิ่นน้ำเพิ่นก็ยังบ่อยากให้กินพอแต่แบบ
ก็ยัง น้ำก็ยังบ่อยากให้กินหลาย แม่นนี่มีแต่แจ๊ะแป๊ะ
จิบๆ พอคอเลาบ่แห้ง
โอ
ๆแม่
้
ซื่อ
นแม่น
โดยโดยจั่งใดเนาะ
ๆโดย
โดยเนาะ
พี่น้องมีแต่จั่งใดก็สู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้
เนาะก็เป็นนำ
นั่นแหละ
ครอบครัวน้องธงหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
น้องธง โดยโดย
ทางน้องเพิ่นก็
สบายใจได้สองชั่วโมง สาวแสงก็ได้
อื
เมือเรือนได้สองชั่วโมงพอดี
ม โดยได้ยินข่าวว่าเออว่าเอื้อยแสงว่า
กลับมาฮอบแลงก็เป็นแนวใหม่แล้วหั้นนะ
โดย
อ่าดีขึ้นแล้วทางนี้ก็ดีใจเนาะบัดมาผัดทรุดลงอีกเนาะ
โดย
เพราะว่าอาการเด็กน้อยมันก็จะฟื้นยากหน่อยหนึ่ง
แม่น
แม่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมีสีสันแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
มันก็บ่คือกับผู้ใหญ่ อืมแต่ค่อยๆดีขึ้นเนาะ
อ่าปากเริ่ม เริ่มแดงขึ้นมา
อื
แม่น
จากที่ว่ามื้อวานนี้ปากเลามันสิ
มโดยโดย
แบบ
ซีด ซีดจืดนะเพราะว่า
ซีดจืดหมดขาวหมดน้อง
อืม
แม่น
มวย
โดยโดย
แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีสีเลือดขึ้นมาแล้ว
โดยโดย
ก็
แต่คือเป็นจั่งซี้ก็ยังบ่รู้ว่า
มา
เลายังสิได้ใส่เลือดอีกบ่หรือยังบ่ได้ใส่ก็ยังบ่รู้
อืม โดย
ก็ถ้าเบิ่งกันไปอีกเนาะเอื้อยเนาะ
เลือดนี่ก็
แม่น
อาศัยแต่กรุ๊ป บี อย่างเดียวบ่กรุ๊ป โอ ก็ได้บ่
กรุ๊ปหยังก็ได้ แต่ว่าเราไปลมกับหมวดตาแดงก็ขอเปลี่ยนเดี๋ยวนี้หั้นข้อยมีเลือดหมวดนี้หมวดนี้
เพราะว่า อื มอืม เพราะว่า
แต่ว่าข้อยสิเอาออกแทนให้ แบบว่า
อืมเพราะว่า
ขอแต่มีเลือดเข้าคลังเขาเจ้าคืนหั้นน่ะ เวลาเขาเจ้าเอาออกแล้วมีเลือดเข้าไปใน
อืม
แต่ว่าเรา
คลังเขาสิเลือด
อืม
แบบคือ
หยังก็อย่าเขารับหมด
สมมุติว่าเราไปบริจาคนี่แหละเราไปเปลี่ยนกับเลือด
อืมไปเปลี่ยนเอาเนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นอยู่ในนั้น
อืม โดยโดย
เพิ่นก็ให้เปลี่ยนแม่นบ่เอื้อย
ถ้าสมมุติว่าเราไปเปลี่ยนนี่เราก็บ่ได้เสียเงินบ่มีแต่เสียเงินค่าตั๋ว
แม่น เสียเงินค่าถุงคือกันกับมื้อพาน้องธงไปหั้นแหละ
อืมโดยโดย
ก็เสียค่าถุงกับค่าสายยางที่ว่าเพิ่นใช้เจาะเลือดหั้นโดย
อา อืมโดยโดยอะโอเคเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องทิ้งโทยเพิ่นเนาะโดย บ่าวจ้ำม้ำก็ขอบบุญขอบคุณนำแม่วิเนาะ
จั่งใดก็สู้ๆเนาะ ขอให้น้องเพิ่นหายไวๆ
ที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวน้องธงเนาะโดยก็ขอให้แม่วิแม่ซีและทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะเมตตาครอบครัวน้องธงคอยอยู่ดีมีแฮงเนาะปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทำมาค้าขายซื้อง่ายขายง่ายเนาะเฮ็ดธุรกิจใดๆขอเจริญก้าวหน้าเนาะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานคือเก่าเนาะโดยอย่าลืมเนาะฝากกดติดตามบ่าวจ้ำม้ำกดไลค์กดแชร์เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อแซง สบายดีน้องธงบุญทวี สบายดีน้องธงโอเคเนาะ